ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนเวทมนต์แช่แข็ง
ปราสาทแครอทนั้นสูงมากๆสูงมากๆสูงมากๆ
เจ้าปลาน้อยกินน้ำหน่อย โอ้เกิดอะไรขึ้น ชิวโอ้ในนี้เริ่มหนาวแฮะ ทุกอย่างโดนแช่แข็ง โอ้ พระเจ้าช่วย น้ำแข็งใกล้มาแล้ววิ่ง โอ้โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ว้าวหอมมาก
ยาฮู ผ่อนคลายสุดๆเลย หนาวจังเลยอ่ะฮัจจู น้ำแข็ง
<laughs> หล่อจัง เงย ผมของฉัน
ช่วยด้วย
ไม่นะ
มีอะไรอ่ะ
อาคารนี้ถูกแช่แข็ง
ลูกบ้านอยู่ในอันตราย ไปเร็ว
ข้างในก็เป็นน้ำแข็งเหมือนตู้แช่เลย
เข้าไปเถอะ
เฮ้ยพื้นมันลื่นมาก
ไม่ต้องห่วงฉันมีรองเท้าลุยน้ำแข็ง
เฮ้ยฉันไม่ลื่นแล้ว
ระบบทำความร้อนเสีย
มิน่าที่นี่ถึงหนาว
ช่วยด้วย
ข้างบน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เปิดไม่ออกอ่ะ
ฉันเปิดเอง Super Heat Blaster
แต่ว่ามันเล็กมาก
อ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้
เฮ้ย
ว้าวเจ๋วไปเลย เดี๋ยวหนาวขนาดนี้เลย
เร็วเข้า
เรียบร้อย
โอ้ เฮ้ยเราต้องแยกกัน
ให้ฉันช่วยเอง
ขอบคุณพระเจ้า
เรียบร้อย เออ
น
ายอำเภอลาบราดอร์ทำไมอาคารถูกแช่แข็งอ่ะ
อาจจะมีน้ำรั่วออกมาจากท่อและทำให้ระบบทำความร้อนพังก็ได้นะ
อะไรนะ
เราจะสืบสวนต่อไปแต่ว่าทุกคนอพยพกันก่อนเถอะ
เกียวน้อยนำทางให้เองตันตัน ตันตัน
ว้าว ช่วยด้วย
อยู่ชั้นบนน่ะเร็วเข้า เดี๋ยว
ไม่นะเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ใช้นี่สิ ปาปิยองมีทางออกเสมอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โดบี้ระวัง
โดบี้เฮ้ย
เฟล
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยอันตราย ปลอดภัยแล้ว
นายอำเภอลาบราดอร์ช่วยเราด้วย
อยู่นิ่งๆเราจะพาลงมาเอง นั่นเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วทั้งหมดนี่เป็นเพราะกระต่ายพีพีไม่ปิดก๊อกน้ำนี่เองอ่ะ ปาปิยองปิดก๊อกน้ำที
รับทราบ
อะไรเนี่ยฉันเองเหรอโถ่เอ้ยฉันลืมปิดมันเอง
เฮ้ยไม่นะตามไป นั่นไง กระต่ายพีพี
ช่วยด้วย
ปาปิยองหันกลับไป
เฮ้ยจับให้แน่น
เฮ้ย
ผมจะปิดก๊อกน้ำทุกครั้ง
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเธอต้องปิดก๊อกน้ำทุกครั้งหลังใช้งาน หากเธอลืมปิดน้ำจะไหลไม่หยุดและทำให้น้ำท่วม ทำลายบ้านและก่อให้เกิดอันตรายได้นะ อย่าลืมปิดก๊อกน้ำทุกครั้งหลังใช้งาน